สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับครูติ๋งกับรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ครูติ๋งจะมาแนะนำเด็กๆในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดในหัวข้อเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ ก่อนที่เด็กๆจะไปทำแบบฝึกหัดครูติ๋งมีความรู้เพิ่มเติมให้เด็กๆได้รับฟัง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์ต่างๆจำเป็นต้องใช้เครื่องมือ อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน เพื่อให้ผลงานสำเร็จสมบูรณ์ สวยงาม ตัวอย่างเช่น อุปกรณ์เครื่องเขียนใช้ในการร่างภาพ วัดระยะ ระบายสี กรรไกรใช้ในการตัดวัสดุบางๆ คัตเตอร์ใช้ในการตัดกรีดวัสดุบางๆ ปืนกาวใช้ในการปะติดหรือยึดวัสดุให้ติดกัน ค้อนใช้ในการตอกตะปู เคาะ ทุบวัสดุต่างๆ กาวใช้ในการปะติดหรือยึดวัสดุให้ติดกัน จากความรู้ที่ได้รับเมื่อสักครู่นี้นะคะครูติ๋งก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทบทวนกันนะคะ โดยให้เด็กๆบอกอุปกรณ์ที่สามารถนำมาทำงานประดิษฐ์ได้นะคะ มาเพียงแค่ 4 ชนิดเท่านั้นนะคะ โดยในรูปแบบของแบบฝึกหัดคือการทำเป็นแผนผังความคิด เด็กๆเห็นตัวอย่างบนหน้าจอไหมคะ เด็กๆก็เขียนหัวข้ออุปกรณ์ที่สามารถนำมาทำงานประดิษฐ์ แล้วก็ทำเป็น mind mapping ออกมาในรูปแบบที่เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามรูปแบบที่ครูติ๋งทำให้ดูดังตัวอย่างบนหน้าจอนะคะ ในกรณีที่เด็กๆนะคะไม่สามารถปริ้นใบงานออกมาได้ เด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดใส่ได้ลงไปในกระดาษที่ครูติ๋งจะนำเสนอดังต่อไปนี้ 1. กระดาษ A4 2. กระดาษใบงานหรือกระดาษเส้นที่มีลักษณะเหมือนกระดาษใบงาน และ 3. กระดาษสมุดนะคะ ก่อนทำแบบฝึกหัดเด็กๆใส่หัวข้อให้ครูติ๋งด้วยนะคะ การบ้านการงานอาชีพครั้งที่ 2 แบบฝึกหัดที่ 5 แล้วทำแบบฝึกหัดโดยไม่ต้องเขียนคำสั่ง เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ในขณะที่เด็กๆทำแบบฝึกหัด หรือผู้ปกครองดูเด็กๆทำแบบฝึกหัด หากมีข้อสงสัยนะคะ ให้สามารถสอบถามครูติ๋งได้ในไลน์กลุ่มห้องนะคะครูติ๋งจะมาตอบคำถามผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนค่ะ ครูติ๋งหวังว่าเด็กๆทุกคนจะสนุกกับการทำแบบฝึกหัดและได้ความรู้จากการทำแบบฝึกหัดในครั้งนี้ แล้วมาพบกับครูติ๋งได้ใหม่ในแบบฝึกหัดครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ